สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉันชื่อนางสาวนิภารัตน์ วงชัยค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อเนยนั่นเอง เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาปริทัศน์หนังสือหรือรีวิวหนังสือนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งหนังสือที่ดิฉันนะคะจะมารีวิวในวันนี้เป็นหนังสือนิยายวายแนวดราม่าโรแมนติก และหนังสือเล่มนี้มีชื่อเรื่องว่า ทฤษฎีจีบเธอค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะมีทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบห้า หน้า ราคาเล่มละ สี่ร้อยสิบเก้า บาท หรือเพื่อนๆนะคะสามารถหาอ่านได้ที่แอป อีบุ๊ก ค่ะ แอปนี้เลย ผู้เขียนนิยายเรื่องนี้นะคะ มีนามปากกาว่าจิตติเรน หรือจิตตินัทงามหนักค่ะ โดยสำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ Everwise นั่นเองค่ะ โดยหนังสือนิยายเล่มนี้นะคะ จะว่าด้วยเรื่องราวความรักของค่ายกับเติร์ด สองหนุ่มนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ปีสาม จุดเริ่มต้นจากการที่ฝ่ายนายเอกหรือเติร์ดนั่นเอง รู้สึกดีกับเพื่อนสนิทของตนเองมากกว่าคำว่าเพื่อน ก็คือแบบเพื่อนสนิทคิดไม่เชื่อเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็คือ เพื่อนสนิทคนนี้ก็คือค่าย หนุ่มหล่อที่เพียบพร้อมเกือบจะทุกอย่าง เจ้าชู้แถมสาวมาติดพันมากมาย ก็ว่าจะเกือบทุกคณะนะคะที่นางล่ามา แต่แอบรักเพื่อนสนิทก็ว่าเศร้าแล้ว แต่เป็นเพื่อนสนิทที่ไม่ได้ชอบผู้ชายนี่สิคะ ยิ่งเศร้ากว่า เป็นเพื่อนสนิทที่มีสาวๆมาให้เลือกมากมายต่อแถวยาวไปถึงหน้ามหาวิทยาลัย และเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่เคยรักใคร จริงจังจริงใจนอกจากรักตัวเองค่ะเพื่อนๆ นั่นยิ่งทำให้เติร์ดนะคะ ไม่สามารถบอกความในใจกับให้กับค่ายรู้ได้เลยว่าตนเองนั้นคิดตัวเองไง ก็เลยเก็บไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสาม ก็คือไม่เคยสารภาพเลยว่าตัวเอง ชอบ รักอะไรประมาณนี้ค่ะ เก็บมาตลอดเพราะกลัวจะเสียเพื่อน แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องติดตามต่อไปค่ะ เติร์ดเนี่ยจะสามารถบอกความในใจกับค่ายได้หรือเปล่า ค่ายจะเปิดใจให้เติร์ดไหม แล้วความรักของสองคนนี้จะจบลงยังไง เนยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองหาซื้อมาอ่านดูนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ